สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ วันนี้มีของเล่นใหม่มานะ <laughs> ก็จะเป็นเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับงานแอร์เนาะตัวนี้จะเป็นเกจวัดน้ำยาแอร์หรือว่า Manifold gage นี่ครับสำหรับตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 550 บาท ส่งฟรีนะครับ หาได้ใน Shopee นะ มันจะเป็นเกจวัดน้ำยาแอร์ R22 กับ R12 ซึ่งจะเป็นน้ำยาแอร์รุ่นเก่าเนาะแอร์รุ่นเก่าๆก็จะใช้น้ำยาแอร์รุ่นนี้ พอดีที่บ้านผมก็ใช้เป็น R22 เหมือนกัน ก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวนี้มาแทนนะราคามันก็จะถูกลงมาหน่อย จริงๆมันมีหลายรุ่นนะครับที่ใช้กับน้ำยาแอร์รุ่นอื่นได้ด้วย มากกว่า 2 ชนิดนะแต่ว่าของผมเห็นว่าเอามาใช้ในบ้านนะครับก็เอาแค่ R22 ก็พอ เพราะว่าที่บ้านใช้แอร์ R22 อยู่ มันก็ยังจะใช้ได้อีกนานพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเกจกันแล้วกันอ๋อลืมบอกไปตัวนี้จะเป็นยี่ห้อเฮงเซนนะครับกล่องสีฟ้าแบบนี้นะ เดี๋ยวดูกล่องนิดนึงดูด้านหลังนะครับ มันก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายซีรีส์ให้เลือกใช้งานกันนะของผมนี่เลือกเอาไอ้ตัวที่มันราคาถูกที่สุดเพราะว่ามันใช้น้ำยาแอร์ แค่ R22 กับ R12 เท่านั้นเอง ชิ้นงานนะครับก็ดูสวยงามเรียบร้อยดีใช้ได้ ดูเกจวัด ส่วนมากถ้าใช้กับงานแอร์บ้านก็ใช้เกจฝั่ง low คือสีฟ้านะครับ ส่วนเกจฝั่ง high นี่ไม่ค่อยได้ใช้ ในส่วนวาล์วนะครับ มือจับวาล์วจะเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ ก็น่าจะทนในระดับหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะครับเขาจะให้เป็นยางกันกระแทกมาเลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวมาดูด้านหลังบ้างนะครับนี่ ตัวโลหะก็ น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ สายยาวประมาณ36 นิ้ว ก็ประมาณ 3 ฟุตนะครับด้วยราคาที่ไม่สูงมากผมก็เลยเดี๋ยวซื้อมาสักตัวแล้วกัน เพราะว่าอยากจะเช็คน้ำยาแอร์ที่บ้านนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวดูสายชัดๆนะครับ ก็ประมาณนี้ในคลิปนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลองใช้งานให้ชมกันนะครับ อาจจะเอาไว้ชมในคลิปต่อไปเพราะว่าของเพิ่งได้มาก็เลยมาแกะ แล้วก็เอามาให้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ